รวม เจ็ด โครงการในขอนแก่นที่น่าอยู่ทำเลดี ep หนึ่ง มาให้ชาวขอนแก่นแล้ว ที่งานขอนแก่น HomeFair สองพันยี่สิบสี่ หนึ่ง พิมนาลาขอนแก่น บ้านเดี่ยวโซนมอขอส่วนกลางคลับเฮาส์ฟิตเนสสระว่ายน้ำสวนขนาดใหญ่ บรรยากาศโครงการเงียบสงบ สอง ศุภาลัยโนโววิวแอร์พอร์ตทาวน์โฮมสไตล์โมเดิร์นโซนสนามบินขอนแก่น หลังใหญ่พื้นที่เยอะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สาม บ้านเสริมสุขพัฒน์โซนแดงใหญ่เมืองขอนแก่นบ้านทุ่ม ห่างถนนมะลิวัลย์ไม่ถึง สอง นาทีนะคะ โครงการมี สอง แบบบ้าน บ้านเดี่ยว หนึ่ง ชั้นและบ้านแฝด สี่ ศุภาลัยโมด้าแอร์พอร์ต บ้านสไตล์โมเดิร์นที่มีแบบบ้านให้เลือกถึง หก แบบ หนึ่ง ศุภาฤทัย สอง ศุภาวัฒนา สาม ศุภาดำรง สี่ ศุภาลัคนา ห้า ศุภานัท หก ศุภากัลยา โซนมขสนามบินขอนแก่นรแปด ห้า จิลาวิลเลจใกล้ศูนย์ราชการมขโลตัสเอ็กต้าเซ็นทรัลขอนแก่น อยู่โซนศิลาโกธาหนองไผ่ บ้านเดี่ยว สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ หก ศุภาลัยรอยัลริเวอร์สอง โซนท่าพระหนองบัวดีหมี บรรยากาศโครงการเงียบสงบ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ต้นไม้แม่น้ำ ด้วยทำเลติดถนนมิตรภาพ เดินทางเข้าเมืองสะดวก เจ็ด เบต้าเฮาส์นนทันสิบบึงแก่นนคร บ้านเดี่ยว หนึ่ง ชั้น สอง ชั้น ดีไซน์สวย เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ และรองรับทุกกิจกรรมสำหรับสมาชิกในครอบครัวนะคะ บรรยากาศร่มรื่น ทำเลดี โซนถนนกลางเมืองบึงแก่นนครนนทัน ดูโครงการบ้านเลือกโซนราคาสไตล์บ้านที่ชอบได้ ที่งานขอนแก่น HomeFair สองพันยี่สิบสี่ แคมเปญโปรโมชั่นเริ่มวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูรายละเอียดงานได้ที่เว็บไซต์ขอนแก่นน่าอยู่ ฝากกดหัวใจกดติดตาม TikTok ขอนแก่นน่าอยู่ หาที่อยู่ คิดถึงขอนแก่นน่าอยู่